มันไมใช่รองเท้าช่ลรองเท้าเอาฮ่าน่าฮ่าฮ่าฮ่าท่าฮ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 ่าน่าฮ่มั่เป่นทีท่าฮ่า่าช่ม่าฮ่าฮ่าม่าน่าฮ่าฮ่า่าฮ่า่าฮ่าฮ่าฮอาฮ่าฮ่าื่าฮ่รฮาฮ่าฮ่าฮ่าฮนาฮ่เฮ่่าฮ่า่าฮ่่นฮ่า่่าา อย่ากกนทอยอย่าโกนพอยพ่อพอย่านพอยพ่ออย่าทำพอยอย่าทำพอยเดี๋ยวเดีดูไปึ้ไปสไปกับแม่ไหมแม่กับแม่ก็ไม่ไปหรอไม่ไปไปได้ไปค่ะ ไปลำไหมขาดด้วยสิไม่ไม่เขาใหญไปไปลำไหมไม่ไปลำเออไม่ไปลำจะเป็นอะไรถ้าไม่เป็นหมอลำเป็นหมอค่ะหมออะไรหมออย่างคือสิออกมาแรปินไหนอ่ะกินเข้าไปแล้วเหรอไปกลัวพ่อปล่อยกลัวพ่อปล่อยกลัวปล่อยกลัวพ่อไปกินพ่อ ต่อไก่ไม่ไม่รักพ่อเหรอไม่รักพ่ออ้าวทำไมไม่รักพ่อทำไมไม่รักพ่อไม่เลยทำอะไรล่ะนะคะพ่อ้รบกวรเฮ้ยใครมาเนี่ยมาอีกแล้วเสียงใครมาเสียงใครพี่พี่พี่มา สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแบบนักเรียนมาใยดิมายคือสอสอเลยทำไมใส่ชุดไม่เหมือนกันอ่ะโอ้ยเสียดโวยลยพี่ดูหน่อยไปเพชรเพชรน้องเพชรถ้าแปลงขึ้นประมาทจะดูน้องเพชรมานี้ไม่ใช่ไหคะไม่ หมูรักใครบ้างเหรอคะไม่ไม่ไม่หนูเล่นน้ำไหมคะไม่ดูหมูรักเซเว่นไหมน้อ

¡Como no, no, no.